คนไม่เคยซื้อมากขนาดนี้นะนี่ขาย ธนบัตรมัน5-6 ปีมาแล้วเขาซื้อทิ้งใบหนึ่งสองใบถือเป็นธรรมดาแต่เมื่อ2-3 วันนี้โอ้โหมีเท่าไหร่เอาหมดมี10 ใบไอ้นี่อีก10 ใบเอามาหมดเอาหมด
นอกจากธนบัตรที่ระลึกจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
พอนับถือเหมือนเราห้อยพระครับ
เหรียญกษาปณ์ในรัชกาลที่ 9 ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน
ให้มันสวยงามอย่างเงี้ย
สะท้อนจากราคาที่สูงขึ้น 2-3 เท่าตัว
ผมก็บอกได้เลยว่าปัง แล้วคนจะไม่เข้าใจว่าเหรียญได้
โดยเฉพาะเหรียญ 5 บาทที่ผลิตในปี 2515 และเหรียญ 1 บาทที่ผลิตในปี 2493 ราคาขยับสูงขึ้นถึง 500,000 บาท
เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเยอะนะครับปัจจุบันเนี่ย เหรียญนี้ถึงได้มีราคาแพงมาก ล่าสุดมีการซื้อขายกันถึงเหรียญละ
ทำให้ช่วงนี้มีเหรียญหายากในรัชกาลที่
500,000 บาท ต้องเหรียญตัวนี้นะฮะ
9 มีออกมาปรากฏให้เห็น
ปัจจุบันเนี่ยในวงการกษาปณ์เนี่ยเราพบเหรียญนี้
สร้างความประหลาดใจให้กับบรรดานักสะสมเหรียญ
เพียงเหรียญเดียวในประเทศไทยครับเพิ่งค้นพบวันนี้เนี่ยผมมีเหรียญ5 บาทผลิตมาไม่ทราบจำนวนนะครับ ไม่ทราบความชัดเจนแต่ว่าเป็นเหรียญแรกนะครับที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นเพียงเหรียญเดียวที่ปรากฏในวงการ เหรียญกษาปณ์ของประเทศไทยนะครับลักษณะของเหรียญตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าปกติเนี่ยเหรียญ5 บาทปี 2515เนี่ยจะเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับแต่เหรียญตัวนี้ตีเล็กกว่านะครับแล้วก็เป็นเหรียญ5 บาทเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากล่าสุดที่เพิ่งหลุดออกมาให้เราเห็นนะครับช่วงนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับว่าเหรียญหายากเมืองไทยเนี่ยออกมาเยอะนะครับเนื่องจากว่าราคามันขยับขึ้นไปสูงนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเหรียญ1 บาทปี 2493เนี่ยนะฮะตัวนี้สมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่า 100,000 บาทก็น่าจะแพงแล้วนะครับแต่ว่า เมื่อ การประมูลล่าสุดของบริษัทเอื้อเสรีนะครับประมูลเมื่อประมาณช่วงวันที่12 สิงหา เหรียญรุ่นนี้เนี่ย ซึ่งใน นักสะสมนะทราบกันดีอยู่ว่ามีประมาณแค่ 3-4 เหรียญเองเหรียญรุ่นนี้ราคาถึง 500,000 บาทเหรียญพวกนี้ที่ผมเอามาใส่อย่างเงี้ยนะครับมันมาจาก เหรียญที่อยู่ในถุงแล้วแกะ
หลายคนหันมาสะสมเหรียญที่ระลึกมากขึ้น เพราะคุณสมบัติของวัสดุเงินและทองแดงที่นำมาผลิตนั้นมีมูลค่าในเชิงพาณิชย์ แต่ที่มากกว่ามูลค่าคือคุณค่าจากที่มาของเรื่องราวที่สำคัญในเหรียญกษาปณ์
คือจริงๆเหรียญมันมีความผูกพันกับเราเพียงแต่ว่าเรา ปล่อยสิ่งนั้นให้ผ่านไปหรือเปล่าเหมือนคนเราอ่านหนังสือครับคนชอบหนังสือไม่เหมือนกันเหรียญเนี่ยก็มีหลากหลายในการเก็บจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งประวัติศาสตร์มีทั้ง ความผูกพัน ชีวิตเรื่องราวของเราซึ่งเราเนี่ย มีความผูกพันเกี่ยวกับเหรียญตัวนั้นหรือบางครั้งเนี่ยเราศึกษาประวัติศาสตร์ แต่เราไม่มีโอกาสที่จะไปอยู่ในเหตุการณ์เหรียญตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ว่าในวันนั้นในเหตุการณ์นั้นเหรียญนี้มันอยู่ในนั้นเราก็มีความเชื่อมโยงมีความสุขในการที่คนชอบประวัติศาสตร์ผมว่าจะชอบลักษณะอย่างนี้ สำหรับผมเป็นแบบนั้นนะ
วันเสด็จเปิดพิพิธภัณฑ์แบงค์ชาตินะฮะวันนั้นเนี่ยมีสิ่งที่ประทับใจ
ถ้ามีเหรียญอะไรสักเหรียญหนึ่ง
ตอนท่านจะเสด็จกลับเนี่ย
จะต้องศึกษาให้รู้ว่ามันมีความสำคัญยังไงมันมีที่มายังไงเป็นต้นตอที่ทำให้ผมจะต้องมาค้นคว้าเรื่อง เหรียญที่เราเก็บเอาไว้ทั้งหมดนะฮะมันทำให้เหรียญที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบแค่เศษโลหะ ธรรมดาเท่านั้นมันจะเป็นของที่มีเบื้องหลังอยู่มีความรู้เบื้องหลังของเขาอยู่นะฮะ
แบงก์บาทนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะมี
กว่า 30 ปีที่สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึก สั่งสมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
แรกๆเป็นเลขแดงเนี่ย
จากระบบเงินตราไทยถึงที่มาของสัญลักษณ์บนเหรียญกษาปณ์ซึ่งล้วนมีความหมายและถูกตีความต่างกันออกไป
แล้วก็ตอนหลังก็
ยิ่งเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น เหรียญทองคำซึ่งเป็นอีกชนิดหนึ่งของเหรียญที่ระลึก ก็กลายเป็นของหายากจำนวนน้อยชิ้น
ผมเองเป็นทั้งนักเล่นและก็นักสะสมนะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆมาเล่นเหรียญทองคำเพราะหนึ่ง เหรียญทองคำเนี่ย เหรียญเงินจะผลิตจำนวนเยอะกว่ากันค่อนข้างเยอะเหรียญทองแดงก็เยอะกว่าแต่เดี๋ยวนี้เหรียญทองคำจะผลิตกันน้อยมากทำให้ บางครั้ง ราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วแสนขายไหม600,000ขายไหมหรือล้านหนึ่งพี่ขายไหมคนรุ่นหลังๆเลยเข้ามาเล่นเหรียญเนื้อทองคำกันค่อนข้างเยอะที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ100แบบทางกรมธนารักษ์เนี่ยก็ได้ทำเป็นเหรียญที่ระลึกเพื่อระลึก
อย่างเหรียญทองคำขัดเงาน้ำหนัก
ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับ
240 กรัม
ผลิตมา
ผลิตเพียง 191 เหรียญเท่านั้น
จำนวนไม่เยอะมาก
มูลค่าเพิ่มขึ้น
สมัยนู้นเนี่ย
จาก 500,000 บาทเป็น 800,000 บาท
แต่ปัจจุบันนี้มูลค่าขึ้นไปกว่านั้น
และนั่นหมายถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จะถูกบอกเล่าให้สมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง
นักสะสมเหรียญในหลวงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะเหมือนจิ๊กซอว์ครับคือพอสะสมไปได้10ชิ้นมันยังขาดอยู่เนี่ยทุกคนจะต้องพยายามหามาเติมคือเราจะเหมือนเรากลับเป็นเด็กอะ การสะสมเนี่ยเหมือนกลับเป็นเด็กใหม่ใช่เหมือนต้องต่อจิ๊กซอว์ให้ครบยิ่งเราขาดตัวชิ้นนี้ไปเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดเรามีเงินนะ เราแพงเท่าไหร่เราก็จะหามาให้ได้พอเก็บเหรียญทองคำแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากเอาออกมาขายเท่าไหร่เพราะว่า
ยิ่งเก็บไว้ได้นาน
มันเหมือนมันสร้างความเป็นมั่งคั่ง
ยิ่งมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าจดจำเพราะเป็นเหรียญของ
แต่สำหรับนักสะสมแล้ว
การพระราชทาน
มูลค่าที่มีอยู่จะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อ
รัฐธรรมนูญปี 2540
ทันสมัยกับอังกฤษเนี่ย
ได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สมบูรณ์
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา 10 นาฬิกาครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ